สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเม่าคับนะครับ นี่ก็จะมาดูหุ้น mvp กันนะครับ ว่าเราควรเข้าตอนไหนดีนะครับ หลังจากที่ขึ้นมาโดดสูงสุดอยู่ที่ แปด บาทเลยนะครับ เป็นการทำราคาแล้วก็เทขายลงมาแล้ว นะครับนะสำหรับ mvp นะ สูงสุดที่ แปดบาทยี่สิบ นะครับเนาะ นะครับ เรามาดู time frame day กันก่อนนะครับ แปดบาทยี่สิบ เนาะเราลบเส้นในนี้ไปก่อนนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ แปดบาทยี่สิบ ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับ หลังจากที่ย่อลงมาพักตัวนะครับ ก็ยังทำโลไปเรื่อยๆนะ มีโล มีโลต่ำอยู่ที่ สามบาทห้าสิบ นะหรือเท่าไหร่ สามบาทสี่สิบสี่ นะครับเนาะก็ตีไป สามบาทห้าสิบ แล้วกันนะครับ แล้วก็มีการดึงกลับขึ้นมา แล้วก็ค่อยทำขึ้นไปที่ ห้าบาท แล้วก่อนที่จะย่อลงมานะครับ ตัวนี้ลักษณะแบบนี้ค่อนข้างที่จะ ผมว่ามันมันมันเหมือนแรงขายมันเริ่ม drop ลงไปแล้วอะเออ ในมุมมองผมนะ แรงขายเริ่ม drop มีแรงซื้อขึ้นมาแล้วอะ เนาะถ้าจะเล่นระยะสั้นเนี่ยผมว่า เจ็ดบาทยี่สิบ เนี่ยเป็นฐานนะครับ แล้วก็แนวต้าน น่าเข้านะ ตอนนี้มันปิดอยู่ที่อะไร สามบาทแปดสิบ นะ เดี๋ยวรอดูวันจันทร์อีกทีนะครับ ถ้ามันไม่ย่อลงไปลึกเงี้ยก็น่าสนใจนะครับ เนาะแต่จริงๆถ้าใครได้ที่ สามบาทห้าสิบ เนี่ยก็สวยนะครับผมสำหรับ mvp เนาะเพราะว่า ใน time frame time frame week ก็สวยดีนะครับเนาะหลังจากที่ย่อลงมาเรื่อยซับแรงขายไปเรื่อยๆนะครับเนาะ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี อาร์ เอส ไอ เนี่ยก็ยังอยู่ในโซนที่ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับเนาะจริงๆอ่ะถ้าใครมีของช่วงนี้น่าจะเก็บนะสามบาท เนี่ยสามบาทแปดสิบถึงสามบาทห้าสิบเนี่ยผมว่าน่าจะไม่หลุดตรงนี้แหละในมุมมองผมนะครับน่าจะไม่หลุดแล้ว นะครับเนาะแล้วก็เนี่ยถ้าเราตี Fibo จาก time frame นะครับผมจะตี Fibo จาก time frame มันนะขึ้นไป ถึงแท่งเขียวเนี่ย มันก็จะพอดีที่สามบาทแปดสิบพอดีเนาะเนี่ย มันจะอยู่ประมาณเนี้ยสามบาทแปดสิบถึงเนี่ยนะครับใน time frame มันนะ ผมก็ตีแท่งนี้แท่งเดียวพอนะครับว่ามันจะย่อลงมาเมื่อไหร่ นะครับสามบาทแปดสิบเนี่ยน่าสนใจนะเพราะมันร่วงไปแล้วมันดึงกลับขึ้นมาเรื่อยๆมันก็สวยดีอะถ้าเรามองดู time frame มันนะถือว่ามันยังไม่เป็นการกลับตัวก็จริงนะครับแต่ก็ ก็ย่อลงมาพอสมควรแล้วนะในแท่งเขียวแท่งนี้ค่อนข้างที่จะสวยเลย นะครับในมุมมองผมนะ แท่งเขียวที่ดันขึ้นมาเนี่ยแล้วก็มี volume เทขายค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ แล้วมีการเทขายทำกำไรไปเรียบร้อยแล้วก็ย่อลงมาเรื่อยๆนะเดี๋ยวรอดูแรงซับในการขายทีนะครับว่า มันจะลงมาถึงเมื่อไหร่นะผมว่า ประมาณเนี้ยสามบาทแปดสิบถึงสามบาทเจ็ดสิบสองน่าเข้านะครับเจ็ดสิบนะครับถ้าหลุดจากนี้ก็คัดไปก่อนแล้วค่อยมาดูว่ามันจะลงไปถึงสามบาทห้าสิบหรือเปล่าถ้าหลุดสามบาทห้าสิบก็มาเล่นข้างล่างเลยนะครับแต่ผมมองผมว่ามันสวยดีอะนะ อ่า ไอ เอ็ม เอ ซี ดี ก็น่าจะตัดกันเหนือน้ำแล้วมีแรงซับขึ้นมาด้วย เนาะดูดิ จะหลุด สองร้อย วันก็จะลงมาทดสอบ สองร้อย วันหรือเปล่า แล้วก็ ห้า วันกำลังจะตัด Golden Cross นะครับ อี เอ็ม เอ สิบ วันของผมแล้วนะครับ ก็ อาร์ เอส ไอ ก็อยู่ที่มา สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะ เอ็ม เอ ซี ดี กำลังจะตัดกันแล้วนะครับสำหรับ mvp นะ น่าสนใจนะครับ ตัวนี้ก็ ลองติดตามได้นะครับ เพราะว่าจริงๆมันก็ต้องมาพร้อมกับ เน็ก พร้อมอะไรพวกนี้แหละทุกที่เขาจะมาด้วยกันเนาะ แต่รอบนี้เขายังไม่มานะครับสำหรับ mvp นะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ